สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพามาเรียนรู้วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ
และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำประสมค่ะ คำประสมก็คือการนำคำมากกว่าหนึ่งคำมารวมกันเพื่อให้เกิดคำใหม่นะคะ
ยกตัวอย่างเช่นคำว่า แม่น้ำค่ะ แม่น้ำเกิดจากคำสองคำคือคำว่า แม่ แม่คืออะไรคะ แม่ก็คือผู้หญิงที่ให้กำเนิดลูกนะคะ ลูกก็เรียกผู้หญิงคนนั้นว่า แม่ถูกต้องค่ะ ส่วนน้ำหมายถึงอะไรคะ น้ำหมายถึงของเหลวที่เราใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะ เราใช้ทั้งดื่มทั้งกิน ทั้งทำความสะอาดนะคะ อาบน้ำชำระร่างกายนะคะ พอเอามารวมกันกลายเป็นคำว่า แม่น้ำซึ่งหมายถึงอะไรคะ แม่น้ำก็คือสายน้ำขนาดใหญ่ที่ไหลผ่าน แล้วก่อให้เกิดชุมชนบริเวณนั้นๆนะคะ อย่างเช่น จังหวัดเรามีแม่น้ำอะไรไหลผ่านคะก็คือแม่น้ำนครนายก ส่วนมากก็จะเป็นชื่อแม่น้ำตามจังหวัดนั้นๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละคำเกิดจากการประสมคำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนตอบถูกกันบ้างหรือเปล่า แต่ครูเชื่อว่านักเรียนของครูต้องตอบถูกทุกคนแน่เลยค่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันค่ะคำประสมก็คือคำที่มีมากกว่า 1คำมาประสมกันเพื่อให้เกิดคำใหม่ที่ใช้ในภาษาไทยนะคะ ในทั่วๆไปนะคะ เราจะเห็นว่ามีคำผสมเกือบจะทุกคำเวลาเราพูดเราคุยเราสื่อสารนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อไปว่าคลิปต่อไปครูเก๋จะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ